ผมมีหลักฐานสี่ประเภท เรื่องการฟื้นจากความตายของพระเยซูคริสต์หลักฐานแรก จริงหรือไม่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขน นักวิชาการส่วนใหญ่บนโลก แทบจะทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพระเยซูตายจริง และไม่มีหลักฐานงานเขียนใดๆจากใคร หรือที่ไหนๆระบุว่ามีคนรอดตายจากการตรึงกางเขนของโรมัน หรือแม้แต่วารสารของสมาคมการแพทย์อเมริกัน ที่เป็นวารสารตีพิมพ์งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่ผ่านการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหลักฐานการตายของพระเยซูกล่าวว่า จากหลักฐานที่มีน้ำหนักบ่งชัดพระเยซูเสียชีวิตก่อนที่จะเกิดบาดแผลทางสีข้าง หรือแม้แต่นักวิชาการพระคัมภีร์ใหม่ และเป็นนักประวัติศาสตร์ชื่อแกตลือเดอร์มัน ผู้เป็นเอทิสกล่าวว่าจากประวัติศาสตร์ที่ไม่สามารถโต้แย้งได้นั่นคือพระเยซูสิ้นพระชนม์ที่กางเขนสรุปว่าพระเยซูตายจริง ข้อ สอง หลักฐานรายงานจากยุคแรก เรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ ก่อนหน้านี้ ผมเป็นเอทิสเคยคิดว่าเรื่องการฟื้นขึ้นจากตายของพระเยซูคงเป็นเรื่องเล่าในตำนานที่มีการพัฒนา มาอย่างยาวนานในโลกยุคโบราณ แต่พอผมเรียนรู้มากขึ้นจากคำสอน และงานเขียนของคริสเตียนในยุคแรกพวกเขา คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงได้เห็นกับตาตัวเองเรื่องการฟื้นขึ้นจากความตายของพระเยซู ความเชื่อนี้ได้รับการพิสูจน์โดยนักวิชาการไม่กี่เดือนหลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์นั่น คือสมบัติล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ ดังนั้นเรามีรายงานหลักฐานจากประวัติศาสตร์โบราณ เกี่ยวกับการฟื้นคืนพระชนม์ตั้งแต่ในยุคแรก ข้อ สาม อุโมงค์ว่างเปล่า ผู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพระองค์ ก็ยอมรับเรื่องอุโมงค์ว่างเปล่า พอสาวกประกาศเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู ศัตรูก็อ้างว่าสาวกขโมยศพ จริงๆ พวกเขาทราบดี เรื่องอุโมงค์ว่างเปล่าก็หาเหตุผลมาอธิบายทำไมอุโมงค์ว่างเปล่า ดังนั้นไม่มีใครไม่รู้เรื่องอุโมงค์ว่างเปล่าทำไมอย่างไรถึงว่างเปล่านั่นคือปัญหา ข้อ สี่ หลักฐานจากพยานรู้เห็นที่อยู่ในเหตุการณ์จริงรู้ไหมว่าสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณส่วนใหญ่ แหล่งข้อมูลมาจากหนึ่งหรือสองแหล่ง ทว่าสาวกผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ พวกเขาเป็นพยานรู้เห็นเกี่ยวกับการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ ฉะนั้นเราจึงไม่สามารถปฏิเสธ ข้อมูลจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณนี้ได้ ทั้งจากฝั่งผู้เชื่อที่อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่ และผู้ไม่เชื่อในเวลานั้น ต่างยืนยันและ confirm ด้วยความมั่นใจ และสาวกพระเยซูหลายคน ก็ได้เจอกับพระเยซูผู้ฟื้นคืนชีพ นี่คือข้อมูลหลักฐานประวัติศาสตร์จำนวนมากมาย